จากการบินไทยคราวนี้กลับมาที่ SME
SME ในยุคโควิด โอ้โหลำบากเจอปัญหาอีกนะคะหลายเด้งมาก
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ ถ้า SME ประเทศนี้ล้มหายตายจาก
เกิดอะไรขึ้นคะ
เศรษฐกิจในระดับฐานรากมันก็คลอนแคลน
เออจะเรียกว่าพังพินาศขนาดนั้นไหม
ประเทศไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะประเทศที่มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างประเทศไทย ถ้าฐานรากมันคลอนแคลนเหมือนฟันโยกเหมือนฟันโยกเหมือนฟันโยก
โอ้ลำบากนะจ๊ะ ลำบากนะคะ
ตึกร้อยชั้นของเจ้าสัวมันก็พังได้ถ้ามันคลอนแคลน
โค่นได้เลยค่ะถูกต้องค่ะ ถ้าฐานไม่มั่นคงค่ะ
ถ้ามันคลอนแคลน สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ผู้ประกอบการระดับ SME ยุคโควิดปัจจุบันดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยออกมาบอกเลย
หอการค้า อืม
SME ยุคโควิดขณะนี้เลือดเข้าตาต้องวิ่งพึ่งเงินกู้นอกระบบ
อ้าว ภาครัฐมี S เอ่อมีเงินกู้แบบซอฟต์โลนให้นี่ตั้งเยอะแยะกับ SME อ่ะ
ตรงนี้ช็อกเลยเพราะว่าข้อมูลที่เราได้รับนะข้อมูลที่เราได้รับนะ
ใช่ค่ะ
แบงก์ชาติ อ่ะเริ่มจากแบงก์แบงก์ออมสินก่อน
เอาออมสินก่อนตอนแรกอืม
แบงก์ออมสินแบงก์ออมสินเอาเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านปล่อยกู้ให้แก่ SME ผ่านแบงก์พาณิชย์
ใช่ค่ะ
ด้วยเงื่อนไขพิเศษ
อืม
ขณะเดียวกันแบงก์ชาติก็เอาเงิน ห้าแสนล้าน ปล่อยให้แก่ SME ผ่านแบงก์พาณิชย์ในส่วน
ค่ะ
ห้าแสนล้านตรงนี้แบงก์ชาติเรียกมันว่าซอฟท์โลน
ซอฟต์โลนใช่ ดอกเบี้ยพิเศษอัตราพิเศษ
ดูชั้นเดียวเชิงเดียวดูดูชั้นเดียวเชิงเดียว
ดูดีดูดีด้วย
ดูชั้นเดียวเชิงเดียว SME ยุคโควิดรอดละไม่ต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบละ
รอดแล้ว ใช่
มี soft loan จากแบงก์ชาติ ห้าแสนล้านมี soft loan จากออมสินอีก ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
เออ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันล้าน
โอ้เยอะนะ น่าจะช่วยได้เยอะอะ SME หลายเจ้าอะ
รอดละแต่ทำไมดรธนวัฒน์พลวิชัยจึงบอกว่า
ไปพึ่งเงินกู้นอกระบบ
ยุคโควิด SME ยังต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบแสดงว่าอะไร
แสดงว่ามีปัญหาสิ
คุณกรณ์จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้า
ค่ะ
หัวหน้าพรรคกล้าอดีตรัฐมนตรีคลัง
ใช่ค่ะ ออกมาขยายความเลย
คุณกรณ์ฟันเปรี้ยงเลย
อืม
soft loan SME ของแบงก์ชาติดูไปดูมาทำท่าจะเป็นแค่วาทกรรมเพราะเพราะหรูๆสวยๆพูดให้
อืม ให้ดูดีแต่ action ไม่ได้
ดูเป็นพระเอก
พูดง่ายๆ action แล้วมันไปไม่ถึง
ห้าแสนล้าน
เยอะนะ
soft loan SME
ช่วย SME ได้เยอะนะ
เป็นแค่วาทกรรมมันไปไม่ถึง SME หรือไม่ เอส
อืม
เอ็ม อี เข้าไม่ถึง soft loan ห้าแสนล้านของแบงก์ชาติหรือไม่ ตรงนี้คือประเด็นที่เราอยากจะต่อสายไปที่คุณกรณ์อยากให้คุณกรณ์ขยายความสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ค่ะคุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ